สวัสดีครับผมวันนี้จะมา ให้ชมไม้ที่จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับไม้ด่างต่างๆยังได้รับความนิยม แต่ว่าก็ราคาที่ไม่แพงมากนักครับผม เจ้าหนึ่งรับหลายกระถางนะครับ นี่ครับ อันนี้พุทธรักษาลายนะครับผมก็ยังได้รับความนิยม คน ซื้อไปประดับบ้านนะครับผม นี่จะเป็นเอื้องไม้นาด่าง นี่เจ้าเดียวเขารับหลายกระถางครับผม เป็นเกือบ20กระถางเจ้าเดียวนะครับ ไปตกแต่งบ้านนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่ง พุทธ รักษาแดงนะครับผม พุทธรักษาแดงนะครับ อันนี้ตระกูลว่าน นี่ครับ ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ เดลีด่างอันนี้เจ้าเดียวกันหมดเลยนะครับ เนื่องจาก ทุกวันนี้มี หลายๆท่านนั้นยกเลิก การปลูกต้นไม้ไปนะครับผม นี่อยากบอกว่าต้นไม้ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม้ราคาไม่แพงมากนะครับผมทุกวันนี้ก็ ขายตามสภาพปัจจุบันนะครับผม เดี๋ยวต้องครอบ ตะกร้าครอบอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ วันนี้จะทำคลิปไม่ยาวมากเดี๋ยวผมจะทำการแพ็คต้นไม้เยอะครับผมวันนี้ นี่ยังไม่แพ็คอีกอย่างเยอะเลยครับผมทุกท่าน เขียนชื่อติดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มีลูกค้ารับไปหมดแล้วครับผม นี่ครับมีลูกค้ารับไปหมดแล้วครับ ด่างฮาร์ปก็มีลูกค้ารับไปเรียบร้อยแล้วครับผมต้นเล็กๆก็ครับ นี่ครับอยากฝากไว้สำหรับคนที่ อยากขายต้นไม้เป็นอาชีพนะครับผม จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับผม เมื่อวานผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง สู้ๆนะครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ